เยอะแยะเลยอ่ะ
เกาะกูดนะเกาะกูดดวงอาทิตย์ตก ตรงข้ามกับเกาะแรด ข้ามไปเกาะแรดมา วันที่ 21 เมษายน 2568
นี่
อยู่ท้องฟ้านู่น
นี่
เช้ามาหนังสือพิมพ์ลงเลยข่าวออกอ่ะ ฟ้าเหลืองเนี่ย
เอา
โอ้ยดูที่มันไม่ได้ผ่านกล้องอ่ะสวยมากเลย นี่มันผ่านกล้องไม่ค่อยสวย
ข้าวพี่จุ๊บเนี่ย
เกาะกูดนะ 21 เมษายน 2568
ไป ไป ก็อย่างสวยเลยเนี่ย ยามเย็นที่เกาะกูด วันที่ 21 เมษายน
ไปนอน2 คืน
2568 แสงอย่างสวย
หมดไป 4,000
นี่ดูท้องฟ้าดิ
คนละ 4,000 นะ
สุดยอด
มันเป็นทริป
นี่ก็รีวิวอ่ะ
อาหารทุกมื้อ
เนี่ยดูเกาะแรดนู่น อุ้ย ดวงอาทิตย์
ไปกินปลา ป้นสวาท
เอากระโดดน้
ตัวละ 2,200 อ่ะ ปลายั่วสวาท
นี่โอ้ยดูในกล้องดิ นี่ดูนี่ เกาะแรดอย่างสวยอ่ะ22และ21 เมษายน 2568นั่งเรือจากเกาะแรดไปเกาะกูด
นี่เรือใหญ่
เนี่ยเมื่อก่อนที่เห็นนะเกาะแรดนะ
น้าสบายไม่แรก
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ เนี่ยยะโอ้โหเดี๋ยวดูวิดีโอนะเดี๋ยวดูวิดีโอนะ
เดี๋ยวขาลงนะคะ
โอ้ยเนี่ยถ่ายเห็นเกาะทั้งเกาะอ่ะ เห็นทั้งเกาะเลยอ่ะ70 ไร่ เกาะแรด20
21
โอ้ยนู่นเป็นไง
21 เมษายน
นี่ฝั่งนี้นี่
2568
เหมือนที่เขารีวิวเลย เนี่ยเหมือนที่เขารีวิวเลยอะ เนี่ยเขารีวิวแบบเนี้ยที่เขารีวิวอะ
รู้ไหมกูขาดอะไรไปอย่าง
อะไรอะ
ขาดแอลกอฮอล์
<laughs>
ถ้ามีไวน์นะจะดีกว่านี้
เนี่ยที่เขารีวิวเนี่ยแบบนี้เลย
อ้าวเลยครับลงได้เลยครับผม
เนี่ย เอาขึ้น
เลย
เนี่ยที่เขารีวิวแบบนี้เลย
6 โมงกว่าแล้วมืดแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ไฟติดมาแล้วไหมนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ที่เขารีวิวอ่ะ
ดวงอาทิตย์มันตกไปแล้ว
ที่เขารีวิวอ่ะ
ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผม
ที่เขารีวิวแบบนี้เลย
ครับผม
เนี่ย เกาะแรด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 
ไปกลับ300ค่าข้ามฟาก
หลังดวงอาทิตย์ตก นี่ข้ามมาเกาะกูดแล้ว
เมื่อกี้เกาะแรด
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับแล้วขาพาดลง แล้วหมุนขาลงหมุนขาลงนั่นแหละ
นี่
นี่แหละ ถ้าขึ้นเรือถ้าลงเรือท่าที่ถูกต้อง
เรือจะคว่ำ เรือจะคว่ำ
นี่ นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ครับผม
เรือเหล็กเนี่ย
เอาไป เอาไป
ลงแล้วไม่ลงแล้ว
เรือเหล็กเนี่ย
ไป
ไม่อยากลงหรือลงไม่รอดก็ไม่รู้
ไม่ลึกไหม ถึงเหรอ ไม่ลึกไม่ลึก
เรือลำเบลเลอร์เลย
ไปขอบคุณครับ
เรือเหล็ก
การหน้าเชิญใหม่ครับผมครับขอบคุณครับผม
โอ้ยนี่เป็นไง นี่
ท้องฟ้าสวยมาก นี่ดูในกล้องมันไม่ค่อยสวย
นี่ดูนี่
เนี่ยตรงขาวๆอ่ะปกติสีเหลืองเหลือง
ดวงอาทิตย์ตก
เหลืองทองโอ้โหเนี่ย
ที่เกาะ ดวงอาทิตย์ตก ที่เกาะแรด
นี่เกาะแรด
วันที่ 21 เมษายน 2568 เวลา
อันนี้ฝั่งโน้นนี่ฝั่งเกาะแรด
18:18 น.นั่งเรือมาจากเกาะกูด
เมื่อกี้เกือบทุ่มอ่ะ
300 บาท
มันเดือนเมษาไง
เจอปลาเต็มเลย
ดวงอาทิตย์ตกช้า
อุลม อุหนุมาน
อร่อยกว่าปูตะแบงนะครับ
เหรอ นี่ดวงอาทิตย์ตกน้ำแล้วเมฆมันบังนะข้างล่างอ่ะ เมฆมันบัง ไปแล้ว
ยังสวยเลยอ่ะ ดวงอาทิตย์ ตกน้ำที่เกาะแรด เกาะแรดเป็นเกาะเอกชนนะ
โอ้ยนี่แตะทะเลแล้ว ดวงอาทิตย์แตะทะเลแล้ว
ละเมิด
เนี่ยมองด้วยตาเปล่าแต่เห็นดวงอาทิตย์แตะทะเลนะแต่ในกล้องมันมองไม่เห็น
เมื่อเขาละเมิดแล้วถามว่า ใครจะทำอะไรกับเขา
เมฆมันบังนะข้างล่างอ่ะเมฆมันบัง
ใน นี่คือทางด้านของด้านจันทบุรีตราดนะครับ
เกาะเอกชนนะเกาะเนี้ย เขาบอกเนื้อที่ 70 ไร่
ที่เป็นของกองทัพเรือที่เขาดูแล
เอาแล้วมืดแล้ว
นะครับเขาก็จะต้องหาจุด
ดวงอาทิตย์ลงทะเลไปแล้วส่วนหนึ่ง
ต่างๆขึ้นมา แต่ว่าถ้าด้านนั้นสังเกตว่านะครับ
นี่
ที่โป่งน้ำร้อน
เมฆมันบังนะ
ตรงนั้นเงียบนะ
ต้องมองด้วยตาเปล่านะในกล้องมันจะไม่เห็นนะ
ตรงนั้นเงียบ ไม่มีการสู้รบ มีการประชุมกันที่นั่น
นี่ดวงอาทิตย์ตกทะเล
นะครับมีคาสิโนที่นั่นอยู่2 แห่ง
ที่เกาะแรด
ไปแล้วครึ่งดวง
หลักเขต 52 ถึง 59
ครึ่งดวง
21 เมษายน
ครึ่งดวง
2568
มันเป็น
ไปแล้วดวงอาทิตย์ไป
นี่
สัญญาณ
ไปกันนะพวกหลานๆ
แล้ ว
จุดนั้น
ไปแล้ว
ผมดูตาของท่านกนกเนี่ยเหมือนท่านกนกอยากจะสื่ออะไรบาง
ดวงอาทิตย์
ขับรถไปจอดที่แหลมศอก
อย่างว่า
ตกทะเ
ก็คือ
แล้วนั่งเรือไป
ล
ระหว่างสองประเทศตรงไหนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน
ดวงอาทิตย์ตกทะเล
คนละ 4,000
ก็ อย่างนี้กันเลยเหรอ
ที่เกาะแรด
ใช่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 ไม่รู้ว่าจะเป็นโมเดลี
18:20 นาท
ไปในจุดอื่นไหม
โอ้ยสวยเลย
นะครับ นี่จะทำอย่างนี้
อ้าวแล้วเข้ามาดัดแปลงแบบนี้ให้เห็นจะมันเหมือนกับต้องการจะรบ
สวยเลยนี่ ดวงอาทิตย์ตกทะเล
ดูใน
นำไปสู่การรบ
ที่ถ่ายไว้ไม่ค่อยสวย
ใกล้จะมิด ดวงแล้ว
ดูตาเปล่าโอ้โหสวยมาก
มิดแล้วเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
คนละสีไง
เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
เนี่ยที่เห็นสีขาวมันเป็นสีแดงนะ
เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
เขมรว่า
ดวงอาทิตย์อ่ะ
เหลืออีกนิดหนึ
มีการอพ่ยพ
ง
ถ้าดูด้วยตาเปล่ามันจะเป็นสีแดง
ประชาชน นะครับ แล้วก็มีการ
18:21 นาท
แดีงแจ๋เลยอ่ะ
ดัดแปลงที่มั่นเป็นบังเกอร์
ดวงอาทิตย์จะหมดแล้ว
นะครับอยู่ทางด้าน
หมด
ห่างจากปราสาททับควายปราสาทเนิน 350เนี่ยประมาณ1
หมด หม ด
กิโล
หมดแล
เขาทำบังเกอร์
ม้องด้วยตาเปล่ามันจะไม่
ว
แต่การทำบังเกอร์เนี่ยผมบอกว่า
เห็นแล้วไม่เห็นกลมงี้หรอก
ยังเห็นนิดนึง
มันน่าจะผิดสังเกตนะ เพราะธรรมดาเนี่ย
ไม่เห็นอะไรแล้วดวงอาทิตย์
ทหารถ้าจะทำบังเกอร์เนี่ยมันต้องพรางไม่ให้ข้าศึกเขาเห็นว่า
ดวงอาทิตย์ตกทะเลเป็นที่เรียบร้อย
เราอยู่ตรงนั้น
นั่นแสงมันสะท้อนขึ้นมา
แต่นี่มัน
18 นาฬิ